วัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ไม่ใช่รีวิวดิ เป็นมาเล่นตัวไอ้อะไรวะซีริวกันนะทุกคน ก็วันนี้นะผมก็จะมารีวิวซีริว แล้วก็อันดับแรกเราก็ต้องหาคนก่อน เดี๋ยว เราต้องดูคนด้วยนะอีกอย่างแหละผมขอบอกไปก่อนเลยนะครับว่าผม ไม่ได้เก่งนะทุกคน แค่แบบพอเล่นเป็น ถ้าแบบไปเจอคนเล่นกาโร่เป็นหมื่นคิวเป็นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกเลยว่าผม ชนะไม่ได้นะทุกคนเพราะแค่พอเล่นเป็นเฉยๆพอรู้คอมโบแต่ก็ไม่ได้เก่ง ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็เราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เราจะเล่นใครดี เราต้องดูก่อน แล้วก็บางคนอะไรแบบ มีจำนวนการฆ่าเนี่ยเท่าผมนะ หรือแบบน้อยกว่าผมหรือมากกว่าผมเนี่ยก็คือมันเล่นเก่งกว่าผมอีกนะบางคนที่ผมเจอมา ก็ทักษะเนี่ยผมก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่แบบพอเล่นเป็นเฉย มาเรามาหาใครดี เอานี่ดีกว่า เอาโห โหเมื่อกี้จะเกี่ยวหลอกสักหน่อย โอเค โอ้ยตัวคอมโบ โอ้จีจีผมว่าผมจีจีว่ะ ก็อยากให้ ผมก็จริงๆอ่ะผมก็อยากเล่นกาโร่เก่งๆบ้างนะ แต่ก็พยายามฝึกแล้ว มันก็ไม่ได้จริงๆอ่ะ มันแบบมันยากเลยนะ ผมว่ามันก็ยากอยู่ แต่บางคนที่ผมเจอเนี่ยบางคนเนี่ยเขาเล่นในมือถืออ่ะ เขาแม่งโคตรเก่งอ่ะ skill อะไรวะ มันเป็น skill ใหม่นี่หว่า ตายไหมเฮ้ยไม่ตาย ตายปะเออตายแล้ว ปุ่มโอ้โห มาโอเคมีคนเดิมจะเอาอะไรอะไรนี่ฮะอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรแม่เจ้า เกือบโดนคอมโบนะเมื่อกี้ ตูมก็ให้ เอา ปกติถ้าเป็นคนทั่วไปนะก็คือมันต้องหลอกนะ นี่ไง โอเคโดนคอมโบ โอ้โหมัน ไม่ทัน เดี๋ยวเราไปหาคนอื่นดีกว่า คนนี้เขาก็มีแบบหาคนที่แบบมีฝีมืออยู่ ที่สุคุนะ เฮลโล ไปเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ผมดูแล้วน่าจะพอ มีฝีมือ มันจะได้สนุกสนุกหน่อยนะทุกคน โอ้โห โดนดูด เดี๋ยวแล้ว ไอ้นั่นเลื้อนนั่นเลื้อน ทีนี้คนอื่นเขาอีก โหนายเนี่ยโคตรแย่เลยเพื่อน ไปไหนแล้ว โอ้โหโดน เฮ้ยเพื่อน โอเคมา เรามาฆ่าไอ้ตัวนี้กันดีกว่า โดน อ๋อ เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ผมเห็นวะ ตาบอดอะผม โอ้โห โอ้โห ใครเอ่ย ใครมันมาใส่อุกกาบาต เองเหรอ ยังเคยเห็นของจริงเปล่า เอ้า อะไรอ่ะ กด skill ก็จะได้เลือด โอ้ เอ้ยโอ้โห เริ่ม skill น่าจะทำ damage ไหมนะโอเคมันทำ เป็น skill ใหม่ทุกคนไม่เคยเห็น อะไร หัวอะไรเพื่อน หัวอะไรหัวอะไร หัวอะไร โอ้เชียละ โอ้ my god โอ้ เออสวย เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ wall combo เหรอ wall combo เหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้ wall combo โอ้แย่ละ โอ้ยเกือบแตกแต่กลับมาได้ เดี๋ยวรอ skill มันหมดก่อน เอา โดนจับซะงั้น เฮ้ย เรียบร้อย เอาออกเกมรับไม่ได้ออกเกมหนีเลยอะ เอาอะไรเพื่อน อะไรเพื่อนอะไร โอ้โห <laughs> โอ้โห มา เดี๋ยวเราเอาไอ้คนนี้ก่อน อีกแล้วอะ เฮ้ยเมื่อกี้มันปรับตัวโมโหลากาปรับตัว เพื่อนอะไรของเองเนี่ย เองเพิ่งออกเกมไปไม่ใช่เหรอ ไม่โดน <laughs> เอาอีกแล้วโอ้ เจอบ่อยจัดไอ้พวกออกเกมเนี่ย เอาอะไรของเองเนี่ยฮะ มีปัญหาอะไรเปล่า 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 ไปโดน วิ thank you หลาย เอาอีกแล้วไอ้คนนี้ เจอบ่อยนะ เจอบ่อยนะ อะไรของเองเนี่ยเพื่อน แล้วผมต้องสู้คนไหน ไม่รู้ เอาอีกแล้ว เฮ้ย เวอร์ไปเปล่า ไม่ได้โอเคผมจะกดกัน มันไม่ขึ้นได้อีกแล้ว อย่างตึงอะนาย ชอบจับเป็นไร ตายแน่แล้วผมตาย แต่อาจจะไม่เพราะว่า หลอดอันตีเนี่ย เหลือไม่เกินครึ่งละ ร้อย ร้อยตีตีอ่ะทุกคน เกือบหลับแต่กลับมาได้ มีใครอีก เองเหรอ เองเหรอฮะเองเหรอ เองเหรอ โอ้โห นี่ รู้จักซิมบับเป้เปล่า อย่าละ ไม่โดน มันจับ อะไรเพื่อน อย่างเก่งอะพี่โอ้โหเรียบร้อย อะไรอะ Please stop ได้โปรดหยุด เอา หยุดแล้วเนี่ยจะหยุดแล้วไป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 โอ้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  my god เรียบร้อย ก็ เอาเป็นว่าก็คลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนก็ ฝากกดไลค์อ่ะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในอนาคตด้วยนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม